โอ้โหบรรยากาศยามเช้าฮะวันนี้ วันศุกร์ พามาจิบกาแฟริมชายป่า ฟังเสียงธรรมชาติชมธรรมชาติฮะ โน่นนะเสียงไก่ป่าขัน ไม่ธรรมดา เนี่ย ป่านี้มีมีไก่ป่าเยอะฮะนะ ได้ยินเสียงไก่ป่าขันนะเพลิดเพลินเลย สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์กับน้าเล็กครับ วันนี้ก็ ชีวิตตามติดธรรมชาติอีกแล้วฮะ อยู่กับธรรมชาติอีกแล้ว เนี่ย วันนี้ อืมเห็นไหมฮะ ได้ยินเสียงไก่ป่าขันนะ เสียงนกร้อง เสียงไก่ป่าขัน อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ มันสุดยอดจริงๆอ่ะเนี่ย วิวก็สวยงาม วันนี้วันศุกร์ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา ก็ถือว่ากำลังดีเลยนะ สบายสบาย แต่น้าเล็ก เดินลงมาจากแฟลต ใส่เสื้อแขนสั้น โอ้โห เยือกเลย ก็ต้องกลับไป ใส่เสื้อแขนยาวนะ คลุมอีกทีหนึ่ง นะทำให้รู้สึกว่าอบอุ่นนะเดินสบายใจ ก็เลยมาจิบกาแฟที่ริมชายป่าเนี่ย นะ โอ้นกออกหากินแต่เช้าเลย มา พามาฟังเสียงนกในธรรมชาติ ได้ยินไหมฮะเสียงไก่ป่าขัน เนี่ย มัน รู้สึกว่ามันธรรมชาติจริงๆฮะนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่ง เนี่ยวิวสวยๆนะ เส้นทางในป่า นะ บนคันคูนะ ชมธรรมชาติฮะฟังเสียงนกร้อง อืม มัน เพลิดเพลินฮะนะ นี่แหละ ชีวิตของน้าเล็กก็ สไตล์ของน้าเล็กจะเป็นแบบนี้แหละนะ ชอบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติได้ นะ เพราะว่าพื้นฐานเป็นคนบ้านป่า มาอยู่แบบนี้มันก็สบายสบาย เรียนรู้กันไปเดี๋ยวใกล้เวลาที่จะกลับไปอยู่ แบบวิถีแบบบ้านๆอีกแล้ว นี่แหละบั้นปลายชีวิตก็จะอยู่กับธรรมชาตินี่แหละ มาดูอีกมุมหนึ่งก็ ตรงคลองฮะ มาดูหมอกฮะ หมอกก็มีแบบจางๆนะ มองเห็นไกลๆฮะแบบจางๆเลย นี่แหละ ธรรมชาติสวยงามฮะ สุขใจอยู่กับธรรมชาติ สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ